เป็นพุงเออกามาในสู่เตรียมเลยเลี้ยงสิโวคายโวกายได้ไของเรียนตวงเนียวตั้งแต่เมื่อมีเมืองเมื่อเตเมืองไก่ยานกำในพ่อแม่พ่อยินผ่านจอมคำน้ำตายำอ่องยองก็เลยยอมเป็นมือมองเป็นเกียงยักเลยจ้างตายตั้งใจตั้งเองก็พร้อมเจอแก่ไปไพ่จอมกันมุ่งตัวหันคอท่านคงไม่ตอมความ เจ้าคุณว่าอือมามาก็ชวนกันจ้อจ้ามาตองเอากำลักแหล่กำเดี๋ยวมัดห้องแถมเจ็บเพอไปถอมกาหลักคำลูกใจลูกยิงเขามีเออเนี่ยก็มีว่ากาพระพ่อสุกาไปยืนเป็นสายพ่อสุตายเต็มหันวันเมสุนา พ่ออุเมสุตายก็สุหันขึ้นเอานะ เออตายละสุกาตายสุโกไก่ละว่าไหนก็ได้อันว่าดีมีว่าจ้าก็มีก็ไม่กอบแถวที่เจ้าตัวผู้ยุงก็ไม่ผ้าก็มาบากอาทิมบันฟางปันกลับปันให้ผ้ามีหาปากมากก็ไม่เออกับก็เอานำตันได้ก็เมื่อก่อนก็ไม่เออต่อมันต่างมันจีมันเจ้าเทียงเจ้าผ้าเจ้าผ้าฉบังมาเทียงไม่เจ้าผ้าตัวปุ้ยหุ่งสมมาเทียงไม่ กว่า ย กำในอ่อนกันคืนกุ้งคืนกว้างกว่าตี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 ลองพระเปลี่ยนเจ้าก็แหน่ปันฉายความยามพองอาจอมือเข้าเนื้อตัวเวลาคนจ้าอยู่ที่หนึ่งนามียังอยู่ที่หนึ่งอย่าเปียเข้าคนกันกว่าลอยลอยวะหักกันแต่ละเชก็พบไปได้เตวันเหมือเมืองเหมือก็ตั้งไปเอากันนะพอก็มีชุกความสามีตาความตุ้ยลาลาคือผูคือเมียเก่าคุณหอคำไปคว้างปันได้ไปได้เอากันตาไปได้เอากันหน้าเพราะว่าไปมีวันเหมือเมืองเหมืออย่าปีใจใหญ่กันตา กว่ากว่ากว่าอีเขาไอ้เขาไปมันจะบัวผุงก็ไม่กว่า ทนเอาไม่อืม แล้วอยู่ก็กุ้งกุ้งเลยอยู่ก็กว้างกว้างอ่ะก็เลยเลยอยู่จุ่มยิงกุ้งยิงกว้างอ่ะนะว่าจุ่มคนใจอยู่ตั้งห้องจุ่มมียิงอยู่ตั้งจานแข่งกลางคือกลางย่านย่านกินหวยอันนี้ไว้เตรียมเลยอยู่เลยกันเออพวกมันกลางวันจะได้หันพวกมันกลางขับเตรียมเลยหันเช่นไหนแม่อารมณ์ในปากยำก้ามกันแล้วโจ้เขาเขาถือขึ้นลอยก่อนเตี้ยไม่กัดกันแล้วก็ไปเปี้ยงกับเตี้ยเปี้ยงกันแล้วก็ไปสากกว่าแล้วก็ไปเปี้ยงกว่ากว่ากว่าเขาห้วยเขาเหล่าที่เฮ้ยเออกว่ากว่ากว่ากาแม่มียิ่งก็คำว่าโอ้ยหนอเวียงเขาเนี่ยเป็นมีไก่เอเวียงเขาเป็นมีไก่เอเนี่ยก็ไม่ กำพองออกคนใจรู้ไปตียังไงอ่ะอันตีวันตีเมืองเต็มไปพวกกันไม่ใจสั่งอะไรตัดตีมังมีนั่นเออเขาในเออใครมีนะนะเนี่ยไม่อ่ากำพองมันหูรู้ดอกมาป้อมมีวันมีมืออ่อนวันไหนที่มีลูกมีเมียนวันที่ก็อยากไปอ่ะอยากย้อนวันนั้นคำปองเจ้าหนาก็ไหนกว่าที่เขาก็กว่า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 ใครหนาวแล้วสับปปุ่นหัวไหลหัวไหลลอยกว่ามันหลายวันทำมาไปเจอกันแล้วก็ไปดีเจสอกกับเพียวที่เจ้าอย่าเชื่อตีก็ไหนเจ้าอย่าเชื่อมีกุ้งลอยมีหนึ่งฉันกวักกวักกวักอ่อนเนื้อกุ้งลอยการชื่อกินกุ้งลอยมันไปหุ้งลงตัวหนึ่งปลาไหลไปหุ้งว่าฉันมีน้ำหวยหนึ่ง เขาก็กลับป้ามียิงแบบมีประจันหวยคนใจมีประห่องหวยเออเขาก็เลยอยู่ด้วยกันเชียงภาษีมาแล้วปัดฮ่าฮ่าก็ไม่เอาดอกจากวางเขาไม่เฮ้ยเขาเจ้าไหนนี่ว่าสุยาไปโมในตัวกันนั้นมีเจ้าสังยาชี มันเจ้ากรรมฐานภาวนาจีพยาเนอด้วยห้อยกว่าห้อยมามันเจ้าห้อยเจียงน้ำมันเจ้าห้อยขึ้นห้อยล่วงด้วยนี่ห้อยผึ่งไปไปวางให้เผยต่อไปหิวมีห้อยขึ้นห้อยล่วงมันเจ้าได้สุยาโมสุยาโมว่าสุโมอะไรได้เจ้ายาชีภาวนากังเออได้มันอะไรก็ได้เมื่อเด็กนึกว่ามียาชีได้ห้อยตีนก็หันแล้วก็หันแล้วเดี๋ยวนี้มีขาเจ้ามียาชีได้ไปหิวไว้ใคร เออเป็นเจ้าเขาได้เออหนึ่งนางปูนางเลี้ยงเออเป็นใจเลี้ยงใจวัดเขาได้เขาเออโอ้มีเขาไอ้เขาอยู่ไม่อยากเชื่อมันถึงเมีย ว่าเดี๋ยวเมีย มันกับเมีย มีเจ้าไหนเขามั่วหน่ะเพียวกระดาษพันเขาเลยกระดาษพันเขาเลยพอก็เขาก็ติกาพอก็ติกาพอก็ติกาพอก็ติกาก็จะถึงนั่งสักก็พอถึงนั่งนู่นก็พอจะจูนั่งสิ่งอะไรไหมอ่าจะสูไม่จูเลยช่วยกว่าช่วยกว่าพอได้พอได้ก็ได้กับบอกเขาเนี่ยลองมังคำหวยกับไม่ อ๋อเจ้าตัวข้ามาเจ้าตัวจ้ามาค่ะจ้ามาค่ะจ้ามาค่ะมียิงหนังก็ขุบปกแช่งอ่าช่วยมอจองอ่าเราได้กว้างทั้งห้องอะไรมีเจ้าชีป้าหนึ่งเออหมูเหลียวได้สูเย็นเพราะเผลอมาในก่อนใหญ่ม้อใหญ่นั่นความนำหน้าอ๋อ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 นี่ไม่เฮอ่าลองขึ้นคำหวยขึ้นมาอ๋ออ๋อโยดีกว่าให้ก็มียืนนะอาจารย์วางขึ้นมาห้อยวันนี้ไม่ ช่วยโมนะอ๋ออ๋อก็ได้ขึ้นมาด้วยเจ้าจะชี้หน่อยฉันด้วยได้เออลัดต่อกันนี่ก็อย่าไปลัดเที่ยงหน้าอ๋ออ๋ออ๋อนี่ไม่มันจะก็ขึ้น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 กว้างได้ไหมกาดต่อแก้วจะอย่าชี้หยองเชียงเขาก็เย็นปิ๊บเตี้ยไหมเออผักจานเจ้าห้องมียิงกับพัดมัวตั้งห้องห้องมียิงกับอ่าคนใจกับพัดมัวเออพอก็ตีลัดต่อกันตอนนี้ทีนี้มือเอาเออชอบชอบชอบเอาเลยก็ไม่มันจะว่ามือไหวจะอย่าชี้ไหมอ๋อจอนตัวจะความจ้าที่ข้านอคนยาเชเท่าเท่าสนอป่าหลวงกว้าง
เออฉันเจ้าตะเก่าลูกเหลือมาเนี่ย
อ๋อข้าเปียวเขาลูกมือพ่อมาว่าตีมาดิข้านอ
ที่ก่อนเหลือไปเลย
กาดตั้งในไปว่ากาดตั้งหน้าไปเจ้าลาดขาตั้งขาเปียวเขาควายมันก้าคือป้าเออที่มัน คนใจหาปากไปยิงหาปากเข้าขาดที่กัดที่วันเหมือเมืองเหมือที่ข้านอปอยาเชียวค่ะ
ชั่วเตวันเหมือเมืองเหมือในสุมีปิญญาทลาชัยอ่ะ
ไปมีปิญญาค่ะ
ตาหูไปมีเมียวอ่ะ
มีดีค่ะก็กัดที่วันเหมือเมืองเหมือในตีดีหืมดีดีค่ะ
ลีได้ลีเออมีปิญญาในมันหือกะเป็นละอย่าไปเออต้องสูปาหูดิไล่ไปปีหังหือ
อ๋อดิกไล่เนี่ยหูจักค่ะปลายปีได้เขาเขาหูจักออกค่ะมีปลายในตัวมันนั่นแกปลายปีได้เต้ปลายในตัวนั้นสูงสูงนั่นเจ้าค่ะฮือ
มันหือเจ ดิกไล่มันได้ปลายปีมันได้ปลายอนาทิปีมีมาเทียความกุยกวนยีโคยีโคออกกับยีเบี้ยวยีเบี้ยวเช่นนั้นเอออาทิตย์ปีมันเป็นปลายมันเออดีเลยเป็นลายมันเออดีเลยเตรียมลายมาโคลอจะได้เออ
อ๋อครับพี่เขายังไปหู้คำอยู่ใน
อ๋อ
ไปหู้ไปหู้ค่ะไปหู้ค่ะ
เออป้อมไปหู้ดีอ่อนกันข้าเจ้าโจ้จ้าเออนี่หมูมันจ้ามันเปลี่ยนจังไหนเออตะเปีย ตะเปียเขาเออ
อ๋อจมขยะจมขยะอันข้าเจ้าเขามาในตีดีเหื่อมดีกาโกปอยาเชียวด้วยปันเหกำค่ะ
เออหรือไหน สามวัน ตะเปียวเตียปุกจ้า ปอป่นกะเหี่ยวสับเตียจิกจ้าอีกหนึ่ง
อ๋อ
จิกจ้าก็บอกคำเจอก็อะไรปุกจ้าในไหนอีกหนึ่งเออ
กาถาเฮมันมีค่ะปุกจ้าจะได้กระไรสังจิกจ้าเนี่ยมีกาถาเฮค่ะ
ปุกจ้าเดียมีจิกจ้าเดียมีเออ
อ๋ออ๋ออ๋อว่าค่ะกาถาเฮจิกจ้านั่น
ป้ากามุสุฮรุสาวเทคนี่เออ
อ๋อ
ในสอนปืนตั้งนำค้าในอาทิตย์ปีได้สอนตั้งนำไรเออกะถามได้พวกไปเตวันเหมือนมือเหมือนใหญ่พงสอนกันนะปากามูปากามูสุฮุรุสาวเทพว่าไหนควายอ๋อเออกะสอนดิไล่กันอันตั้งก่อนเออว่าสูสอนปันกันยาวว่าไหนเนี่ยอยู่แล้วก็แหล่รู้อย่าลืมเออกินอยู่ก็จะลิจะได้เออกวายอยู่ก็จะได้เออป้อมเห็นไหนมันยาวนะอ๋อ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 ว่าไหนยาวกำเนี่ยร้องก็จ่องเป้า ตั้งอันปิญญาธราชายาชีเจ้าสวนปันหลายมิวอาลองเต้เป็นลองไอเจ้าจ่อยกว่าจงว่าชวนชังก็อำยาปอำยากแม่ก็ปือกู้สู่เจ้าหมันยาจ้อจ้อยมาจ้อยแถมห้องเจ้าก็สอนปิญญาธราชากันในหูอ่องปองเจียงเย้าอำได้หยับยักชักไถงหลา โอยาเสดัดมาก็อาลองพระตุยจอมตัวหมายมีในจองจิ้วตองป่องในเจ้าหูแจงก้อยคือลูกกวนเจ้าตั้งสิ่งจอมหูจอมแทงก็เยา เจ้าก็สอนก็เพื่อปิญญาสุดกว้างให้เนี่ยมันเจ้าก็ชุดต้องเป็นพระมือนายเจ้าว่าปิญญาธรชาติเจ้าปอกเจ้าปิญญาชีก็เตรียมใหม่ๆฝันมันเจ้ายามันเจ้าก็ต้องลงมากำในยนภาคเจ้ายาชีเลยลงมากำไหม พอลงมาตะเปียเจ้าถามมาไหมบินวิชัยตัวเป็นเจ้าเขาเออันกาที่ยาชีมานั่นเป็นเหืออ่าก็ไม่ฉุดเลยฉุดเลยสอนมิ้วในบ้า ฉุดฉุดอยู่อยู่เลยสอนมิ้วในบ้าเออยังคำมิ้วในเออคอมัดกามว่ะฉุดคือไม่ได้คอมัดกามว่ะอ๋อกามเอาเยคอเยคอในเอาในเฮ็ดเออเอาตัวคุดตัวโง่จะในเฮ็ดเออเขาลัดไว้ปากปุ่นเฮปูนไปตานอันนี้หมายไว้เจในเยปูนใบตานเขาหมายไว้เยตัวเขาลัดปากคอเฮคอไปตานเขาหมายไว้เยคออันนี้เป็นมัดความเขาวะหรือได้สอนคอมัดกามก่อนเออเขาจะในเออเพราะว่ามีคอมัดกามให้จังลืมเออกามโกเนี่ยมันจังลืมเขาจะในเออลัดเยอะกว่าจังลืมเยอะเออเขาหรือได้มีคอมัดกามยาวคอมัดกามยาวเออเขาอ่อนกันสอนนะพ่อนะอ่อนกันสอนคอมัดกามเขาก็ไม่ ย่อสอนก็มียิ่งหุ่มปันเขาสอนนะอะไรไหมเออพวกหมอยังไปสอนกว่าเขาหมออย่างกว่าเอ้ยเขาก็อยู่อยู่มองก็อยู่ก็เลือกเอาเขามาด้วยเขาเจ้าอามาตอามาตอาลองมาไหนไหมอ่าอามาตอาลองมาเออกันเลือกเอามาได้ในบ้านของขวัญที่เขาอามาตกองอันเป็นลูกอามาตนะเขาจะได้อ๋อยังข้าเจ้ามาเขาค่ะ เมื่อเดี๋ยวนั้นเจ้ายาชีปั่นลงมาว่าปิญญาธาราชาว่าเออเฮ็ดปั่นมัดอืมหำมองมองกองกองจังยังเออเขาจะได้เออเป็นอย่างก้อยๆก็เขาไปหูดีเก่าคอมัดความบ่ะเออสุริกาสอนก็ละเตปิญญาภายเออตั้งหูพตาตั้งหลัดพอเตมีเอก็ได้ก็เจ็บสอนที่เขาเนี่ยเออกะก็เดี๋ยวก็เมียสองก้อนเปียงว่าคอมัดความบ่เออความเนี่ยก็มีคอมัดมันเนี่ยไรวะเออหัดย้อนกันกว่าเด้ออ๋ออ๋อนะครับเขามาเลือกกันก็ไม่พอก็ว่าเออชูเจ้าได้เป็นอาญาปิญญาเจ้ากะสอนมาแล้วไม่มียิงก็ก็ชิปกเอาไหมกะสอนคอมัดความเขาก็ไม่กะสอนเอาก้าข้างง่าขึ้นกว่าก็ไม่ เออพวกก้าตัวในมาเฮ็ดในเปลี่ยนเมียวในข้าตัวในมาเฮ็ดในเปลี่ยนเมียวในก้าตัวในพ่อมาหอยเปลี่ยนไกวพ่อมาจะก้าตัวในพ่อมาหมายนาเปลี่ยนกากว่าตัวในพ่อมาดับเปลี่ยนจี้วันในก็ในพ่อตีสะพอต่างในเป็นแกนในก็ไม่เออมาหมายไว้ในก็ไม่จ้าในเปลี่ยนจากอันในเปลี่ยนฉอันในเปลี่ยนจืนอันในเปลี่ยนข้าเป็นเจ้าไหนเป็นความมัดความเขายาวก็ไม่ขอสอนความมัดความเขาไม่มียิ่งสิบกก็โอ้กู้สู่ซ้ำดีไว้เขาก็ไม่เออตาหูเขาซ้ำเจียวอะไรกันขึ้นปวกขึ้นมากันออกมาสอนกันขึ้นไม่วันยาววันวันยาวถึงมาตาวันสามก็ไม่เอออารองหลอกหลัดมันจะเปี้ยมันเออเมื่อพุกได้เขาเจ๊ได้เออนี่ว่าเกาได้เจียปุกจ้านมาได้ต้องสูผู้ที่ปวงฮ่าเจียปุกจ้าว่าเจียเสดัดมาว่าสามวันก่อนเจียปุกจ้าว่าบ่การปานาเจียที่จ้าก่อนป่องสาเออปุกจ้าต้องสูผู้ว่าอ้อผู้ข้าผู้ข้าเออนี่ว่าไม่อามันว่าอย่างเอปุกจ้าเอ หมักนวดเขาเออเป็นปุกเป็นจุกเป็นปุกไว้ หมักไผ่เออเป็นปุกเป็นปุกไว้ มันจ้ามันจ้าโยสุว่า มันเลยจ้ามันเลยจ้าเนี่ยว่าเราข้าหู้เนี่ย ปุกจ้าในฝั่งใต้เดียนฮะเออ ฝั่งใต้เดียนค่ะเออปุกจ้าปุกจ้าได้ ก็มาไปจ้าไปจ้าเอออันชูดานั่นก็ไปจ้าเดียวเกาลัดจ้าเออยังล่ะลัดรู้ปุกจ้าในก้นล่างห้องเอออันนั้นมันนำในปุกจ้าปุกจ้าก้นเจ้าเวียกจอกนาเจ้าเนี่ยเออ ปุกจ้าได้เป็นอันไหนยาวเป็นอันไหนยาว อ่ะพวกกันนั่นก็เจ็บพวกขันจะลงนอกเวียกหอกจอกนาเวียกหอกจอกนาเจ้าเนี่ยที่เนี่ยเจ็บบนชูว่ามาเจ้าเนี่ยก็เจ้ากูเมียวอะไรก็ก็เออที่หันถึงไหนมาผูกไว้อ่ะวันไหนไม่อารอมาเมื่อผูกก็ไม่กระปี้มันก็เรื่องอดีตซ้ำว่าใครกาเดเออทุนที่คือว่าชื่อเขาหาปากก็ไม่ ใครกาเดทุนเดคือใครกว่าก็ไม่เออใครกาก็กาได้กาหาหมักไม่หัวมันก็กาได้เออใครกาหมักคุยดีหวานก็กว่าได้ใครกาหาหมักข้างก็กาสุยาไก่ย่าหมูจุ้มนางยังเขาสุยาไก่ย่าเขาหาปากสุยาให้หลักหลักไล่ไล่พอสุยาเต็มไรก็กินโคสูไหนไหมอ๋อเขาข้ามพัดกากายกูเจ้าเจ้าตายวันไหนไหมเขาก็พัดกากายเตี้ยกว่าเขาไหม อ่ะลองนอนวันอะไรเผื่อนอนวันไม่องกาตูวินมาก็ไม่วินไม่องวินไม่ ไม่มาจับเลยกิ่งไม่หุ้งลองตึงนอนก็ไม่ ว่าลองตึงนอนเดี๋ยวไม่ <coughs> กาว่ายากแล้วยากแล้วยากแล้วอะไรวะ ยากอะไรกายากอะไรกานี่ว่ายากนั่นอยู่ยากแล้วยากแล้ว อ้ามันก็กูหนักก็ไม่รู้ที่ว่าจะอยากจะเป๊กก็ดีเออปุ่นโอกาสเป็นเกาชิงเขาเปิ้นอยากยาวอยากยาวเขาได้มือทำตัวยาชีนมือมันไม่มันก็ผุดลูกเด่นบอกขึ้นกว้างมือไปเฮเมื่อเพียงไปจ้องของดาวหูใจเฮ้ยยังไงเฮียมันเด่นลงมา อ๋อกาตัวว่ายากยาวยากว่าเขาว่ามันอยากยังก็หูใครเอา เอออยากก็ยากกากาอยากก็ป้อมอยากก็ยากกาอ๋อฮิเวกาที่ทำป่องข้ามก้นนี่ค่ะหนอว่าอยากจะว่าได้ก็ค่ะค่ะหูความมันแท้เออตะกาวเนี่ยเป็นสู่ตัวเมียสู่ตัวกว้างเออตัวหูกามกาคอหนึ่งยิงอ๋อสู่ตัวเมียนั่นนั่งเป็นหิงค่ะตะกาวนั่นอยู่เหมือนจ้ามีตะกาวก้อยกำหยัดมันมีเออก้นใจหาปากสมันเมียดมาทำมีหาปากนั่นน่ะเมียดก็ได้เออสู่ตัวกว้างของค่ะลูกอันขึ้นกุ้งขึ้นกว้างมาตัวกว้างมาจังไหนค่ะมันเออจะยื่นไรเออยื่นไรเออ เปิ้นย้อนทางกอฝันเออเพราะยื่นได้เป็นสู่ตัวเมียสู่ตัวกว้างเพราะขันทีปรำดีเด้เป็นสู่ตัวเมียสู่กว้างเอออ๋อนายก็ก็ค่ะนอนายก็เองก็บัดลงมาก็ขึ้นมานอนบัดก็ไม่กลางขึ้นวินมาเทียแล้ว สมาห้องเที่ยงยากแล้วยากแล้วยากแล้ว
เมื่อไกลกลัวเมื่อยากแล้วกำในกลัวเมื่อยากอยากอย่างไงกาตัวนาย
อยากให้กินหมักตาเออให้กินหมักตาสุดตัวเมียสุดตัวก้องเออ
โยสมัครให้กินหมักตาเกาอีกอย่างไรว่าเกาปันเมื่อกินเป็นเหือ
พอเมื่อปันก็กินเป็นสุดตัวเมียเด้อ
พอปันกินทั้งสองขวานรู้
สุดตัวก้องเออ
สุดตัวเมียก็ใครเป็นสุดตัวก้องก็ใครเป็นหนูเอ๊ะป้อมปันแน่มจ้าสุดตัวเมียสุดตัวก้องอ่ะ
จ้าป้อมปันแน่มอ่ำจ้าเว้ยอ่ำจ้าถูเมียสุดตัวเปิ้นเปิ้นปันกินได้ไรจะจะเมียเจ้ากว้างเขาอยากกินหมักตาเมื่อแล้ว
ก็ที่ปันกินอยู่ก็เป็นเจ้าเมียเจ้ากว้างเอ๊ะแต่เชื่อมดัดมาว่าพอเยื่อนอะไรในเป็นจุดจุดเมียสู่กว้างเป็นขันทีปรมีป้อเป็นย้อนเขาปั่นเปิ้ลในแพ่เป็นเจ้าเมียวันไหนก็แค่เป็นหนาวมั้งก็ได้ปั่นกินด้วยกว่า
ไม่ไปเขากินหรือ
ปั่นเออปั่นเออมากินมากินมากินอะมาสักกินหมักตาเขาแล้วก็แค่เป็นสุดเมียสู่กว้างหนาวยาว
กาวมีสลาเราลงว่าก็ไม่เห็น
เดี๋ยวสักกินไผ่ขวานตั้งตามมาจุกลำพุดพุดยอง
มึนต่ออะไรมึนต่ออะไร
มันจะมามึนปั่นกาก็ไม่โปกาอาหารเรียกรถรับแปด
เออจะได้ไหนล่ะ
มือเลยมือเลยมือเลยเออชักเลยชักเลยชักเลยบอลมือตายไหนกาเรียกรถรับแปด
เออ
หรือจังอ่ะไม่รู้เปลี่ยนอะไรมันจมเนี่ยจงกว้างอ่ะมันจะก็ขวัญยี่ตั้งเหนือขวัญยี่ตั้งแต่ตึ้งดังตาสิติ้งติ้งตามอย่างที่ยิ่งเตี้ยก็ไปทำไมหมักตาพอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแผนออกกันไหนกาก็อย่าชักหมักตาปัดเนี้ย
มาในห้อง
ลากออกมาออกกันไม่อาลูลูลูไว้เลือดทนออกกันไหนเลือดไหลลงไหลลงอาลูไปเจ็บละมาเนี่ยไหมไปเจ็บละ
กลางกินเนี่ยขวานมาทางขวานเนี่ย
เมียเราก็ไม่ได้นอ
เออเมียละเมียละ
อาลูอย่าว่าที่เมียบักตาก็ไปมีละ
เออมาทางขวานเนี่ยมาทางขวานเนี่ย
ให้กำไรจะเมียเราไม่นอ
เมียเราสุดกว้างก็ไม่หน่อยหรือเป็นสุดกว้างไม่หน่อยเออสุดกว้างมือเนี่ยมือเนี่ยมือเนี่ย
อาลูเสียขวัญได้ว่าดีหลักกำไร
เออแล้วแล้ว
มื่นจ๋ากลางเวียดฉันรับยักมันจะก็มาตื่นหนังตาตั้งตั้งเนื้อโดยตาว่าเจ็บเจ็บได้ไหมกาวชักวัดยักเอาออกไม่เราไหมมาจีเลยอ่ากว้างอะกำไร
กว้างกว้างแล้วลองควางละเออมันเป็นกว้างกันมาก่อนกว้างแล้วยังไม่ได้กินเอากินเอากินเอา
กาวกินหมักตามไปสองขวานเราก็ไม่เลือดไหลลง
ไหลลงก็ไม่กาวพี่เดี๋ยวไม่หุ้งยองก็อยู่ในจุดหุ้งห้องยังไม่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเลยวะ
เมื่อที่ออกกว้างเลยวะอันก็ไว้เออใหญ่ว่าเมียหมักตาก็ปั่นนี่หวยใหญ่ว่ากว้างล็อกตาเออหมักตารองควางอ่ะกว้างอย่างไรก็ไว้เออเลือดเป็นนายมาก่อนเมื่อได้ออกนะ
วันนี้กาวเอายินกว่าได้แล้ววะ
อ่าจางโตจางหนึ่งได้รับสิ่งที่เดียวอ่ะอ่าโลอูมีรับสิ่งที่เดียวกันไหน
ไว้ดันยาวกำในตะเปียงก็ขับขับฉีบฉีบโชโชชาชาลงมากำในเออพอเผียวมาเนี่ยอ่าเขาเจ้าในเออเขาเจ้าในเออ เกาหญ้ายาวๆปุกจานว่าหญ้ายาวๆไอ้เจ้าเป็นชุบกาวมาชักตาเขาปุกจ้าปุกจานว่าเจี๊ยบไปแก้ปุกเถอะสองกำเงินเขาเจ็บป่าเจ็บเขาเจ้าในเอออย่ามาชักเจ้าเนี่ยอย่ามาจีเจ้าเนี่ยตาเบี้ยวเนี่ย เออกามาจากตาเก่าขุนบวายเอาว่ากาคำใจต่างหลายอำตายได้คือได้ยิดอิดเนียว ก็ปื้อหมากตาได้เจนเจจิตกาได้เอากว่าเอากามในทุกขาใจยาทุกขาเนื้อป่าเก่าในหือจ้างเป็นในเศร้าเมากับตาได้หามได้หามลุกเมืองกวน อ่าหาเบ็ดตาตาสองตาดุมวนมวนเขาที่ไหนเออฮาโลเฮ็ดกากเขาเฮ็ดกาก กาเป็นกาจะกาการเนี่ยพยายามเชียงเชียงยำยำมาก่อนด้วยมาตาคุณเขาบวชได้เท่าไหร่นายมาตรวจเอาตาคุณเขาหายไปเท่าไหร่นายเอออำนวยเฮ็ดเขาเจ้าไหนเออเขาเจ้าไหนกาโตนมาจีในตู่เดียวกวายซ้ำเจียวปืนตายอ่านป่าอ่านเฮโรได้เด้วิปากกากูฉลาดเชื่อในห้องย่านนำนำยาวเขาติดกับญาตวนชักหึมย่านวันเขาดำน้ำไหลอำดูเอามาหลอตายมาหลอตายเออตื้อมีมันกา ตื้อมีมันกาวันนี้เอาดู ใจหือแล้ววันไหนเออมันเจ้าก็ต้องลาปันตะเปียมาสู่จู้กันเมื่อยละสู่จู้กันเมื่อยละ มือตั้งบ้านตั้งเมืองสุยละมือตั้งนองตั้งหลังสุยละเออเขาเต้เขาเต้เขาก็เต็มจากกว่า ตากำหมดยาวๆตาบอกมียิงเขาเจ้าน่ะจู้กันเมื่อยละวันไหนกันไหนเฮเขาปัดลงขวาไหมเฮ้ยน้องเขาเจ้าไหนอ๋อเอียงค่าเอียงค่า เจ้าขุนเขาเนี่ยตามันหมดยาวๆกาตรวจเอากาตามันหายยาวๆเออตามันนั่นมียาวก้อยกะเจ้ามือว่าสุมียิงจะดีว่าเฮ้อมือเชียงเชียงว่าอารมณ์เก่ากะเจ้าวันนั้นเก่ากะเจ้าวันนั้นยิงหาปากคำหองมาคำหุยมากับไหน มาเผียวมันจะมาหาย ตัวมันเจ้ากับไหน เออนางเขาตั้งเชียงเออมือละอ่อนกันมือละเออเขาปีคุณเอาคำตอบผู้รู้ในเตี้ยมมีตายอ่ะมีตายอ่ะเออกำไหนมียิงคำว่าไม่กวนใจไข่มือมือด้าเจ้านางยิงในหือคือปอกเปียนว่าเขาขานางยิงในอายเปิ้นอามาหือจังขึ้นมือก็ปืออ่างตีเมืองเหมาวันเหมาใจเอปานาสมากาเจียนชักตาใน ก็ตายก็ตายจอมกันก็เรียบก็เรียบจอมกันกาตาปิ่มหันกาเปี่ยมไปตายอยู่ที่เมื่อลาลาเนอปีวันกาเสียงดีนางยาได้อยู่ข้างผ้าแก่นเจ้า เขาขาดเตรียมมือปอกตั้งนองกำมาพองไข่มือก็มือค่ะเจอจากขุนปีตังเชียงไข่มือก็มือลาป้อมลืมสู่ในสู่เจ้าป้อมลืมผมเมียกวนเท่าป้อมลืมชู้สู่เจ้าในก็มือลาก้อยเขานองตังเสกขึ้นไปกันในกวาดโหให้จ้ามเจ้าขุนเจ้าเปลี่ยนจื่อก็ขับอึบขับอึบน้ำสายย่นกันยาว อ่าคนจ้าได้ใครมือมือละเขานั่งยิ่งในเตสีใหญ่หนาวขำฮัดมือค่ะเป็นมือก็ขำตายขยาวใครขำตายขยาวห้องห้องไห้ไห้ห้องห้องไห้ไห้เออกำไน มีห้องไห้เออตอนมีเยี่ยมมือมาเขาก็มือจัดเอ้ย มือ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 เขาก็มามือก็มามือเอาตายก็มือเขาก็ใครเป็นหือมันเปลี่ยนอะตอนมีเยี่ยมเปลี่ยนอะไรมันก็เขาว่าเปลี่ยนอะไรยี่เหือเออมียี่ไห้เขาก็ให้เออวันนี้เขาก็ให้เออว้า เฉพาะไห้ก็ไม่มาเออเชลายหมักตาเจ้าขุนเฮาหนากำนั่นมีก้อนกาลอยลอย ตูกามาสักตาขุนเฮาแก่นเปลี่ยนห้อยมือออกเลือดเมื่อวันว่าวันเชิญหมักตาเจ้าขุนเฮาเลี้ยงปางเมื่อในหมักตาเจ้าคือขางเร็วคืออาขางมันได้ เจ้าขุนควายเออแก่นเจ้าขุนเออตาหมอดก็แก่นเชลายกำในตีหือนอนอปั่นเอาตันเศร้าปากคือไหวกันในเออมีให้เฮาก็พร้อมกันให้ ในว่ากันนี้อ่ากำคนใจให้วันไหนเนี่ย ย่อมียิ่งเขาซ้ำให้ว่าแม่ เสียงเขาว่าเสียหลาย เสียหลายขี้ใจเออต่างเย้ากำเด่มเป็นปางเวียงวันเย้าอ่ำจ้างเตี๋ยเมืองมวนตันเหล่าแลเป็นตันใจเมาเมียง นางหญิงไกวขี่ว่าขี่เหนือปีวันเคลื่อนเยียกด้วยเลือดปัวขึ้นตกไหลในอ่ำกึ่งกันอากยานสีเมืองเฮาอ่างมาตันอ่างมาเมียเสตันเช้าก็ว่าเมืองวันเมืองกาตั้งหลายเปียนอนอ เปียนอนอก็ดอมด้วยหมักตาเปียวหายเปียเสียหลายหลักเมานาหลักเมาตานว่าเปียนอนอเปียมีผู้หลอนเฮาเช่าเสียเนอตัวก็ตั้งวันเมืองหลวงสตาเฮาเหินหงสาตาเฮาเหินหงเล่เมตังอย่างงาน และเจ้าเป็นเจ้า